ใส่เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ดูหัวใจฉันหยุดอู้อู้มันเท่ที่สุดใครๆก็ใส่ I'm Noob เป็นเสื้อตัวตึงทุกคนต้องหลบให้หนู โอ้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 
เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ noob ของแท้ซื้อได้ที่ร้าน Vibeon เท่านั้น ขายอยู่ที่ร้านนี้ร้านเดียวนะครับ ร้านอื่นของปลอมนะฮะ เรา เหลืออะไรอีกบ้าง เราเหลือตัวร่างรวม Los Tralaleritos เหลือ mythic ตัวใหม่เพิ่งได้มา อ่า Brainrot God Secret Brainrot God <laughs> เหมือนละลายของในบ้านตัวเองทิ้ง อ่าอันนี้ได้อยู่ อืม อันนี้ถ้าเป็น golden เสียดาย golden ก็เสียดาย น่าจะรวมได้อีกสักตัวหนึ่งมั้ง อ่ะผมไปเรียกยูสเกะมาก่อน วันนี้จะเจอไหม Brainrot God จะเจอไหม Secret แบบเดินมาเองอะที่บ้านยูสเกะนั้น มีอ่าตาลาเลโลตาลาลาข้างบนมีอยู่อ่ะฮะโอ้ยเหลือแค่นี้เหรอยูสเกะ หมดแล้วใช่ไหมเจ้าวัวดาวเสาร์ไปหมดแล้วนึกว่ายังมีที่บ้านยูสเกะไม่เหลือแล้ว หายไปกับตาเอา secret ตัวนี้มา เราจะได้ secret ตัวใหม่ไหมวันนี้ วันก่อนคือเอาไปรวมนะฮะในตู้รวมตรงนี้ ละลายหายไปกลายเป็นนกเนี่ยเจ้านกตัวนี้แล้วก็ได้ mythic มาตัวหนึ่งตัวนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือเจ้าพลั่ว เซ็งมาก <laughs> เซ็งมากๆอ่า Brainrot God เอามาเอามาใช้หมดเลย มาใช้หมด
Tigro ligre fruton.
Brainrot God เอาไปรวมกันก็มีโอกาสออกมาเป็น secret นิดเดียวไม่เยอะ ไม่เยอะไม่เยอะเรารวม Brainrot God ก่อนแล้วกันเผื่อจะได้ secret จะได้เอามาใช้
Tucanno bananno.
อือฮึเจ้านก banana เอา Brainrot God มาใช้ก่อนรวม Brainrot God ก่อน อันนี้เป็นลาวาไม่อยากใช้เลยแต่ก็นะอ่ะตัวนี้มาแล้วกัน Los Tralaleritos
Los Tralaleritos.
<laughs> เสียดายเสียดายมากเลยอะ Los Tralaleritos ถ้าต้องใช้ตาลาเลโลตาลาลาเนี่ยใช้ไปเลยไม่เป็นไร
Tralalelo tralala.
ตราลาเลโลตาลาลา candy อือฮึ สี่ตัวนะฮะอ่ะเจ้านกมา เจ้านก ไปตู้รวม รวมไป กี่เปอร์เซ็นต์นะ หกเปอร์เซ็นต์ มันได้น้อยอ่ะ ได้น้อยมากอ่ะอันนี้ candy ไป อืม ไม่เพิ่มไม่ boost เซิร์ฟนะฮะ boost เซิร์ฟไปก็เท่านั้น สองตัวกี่เปอร์เซ็นต์หกเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม ต่อไปเจ้าช้างโกคูเฟนโตเอเลเฟนโต มา ขอตัวใหม่หน่อยเถอะ Brainrot God ตัวใหม่ก็ได้ secret ตัวใหม่ก็ได้ อย่าตกไป mythic ก็พอ มันจะเศร้าใจมาก แล้วก็ อืมเจ้านกเจ้านก เจ้านกมา เจ้านกนี่มาง่ายมาก Brainrot God ตัวใหม่ รวม secret ไปกลายเป็นเจ้านกคิดดูฮะ Secret สี่ตัว กลายเป็นเจ้านก Secret หกเปอร์เซ็นต์ เองเหรอ โอ้โห น้อยจริงๆ แต่ก็ไม่แน่ครับ ดวงมันขึ้นอยู่กับ จังหวะ ของเวลา ในการเปิดตรงนี้มา นี่คือตู้รวม Brainrot God ทั้งสี่ตัวนั้น หกเปอร์เซ็นต์ จะมาหรือไม่ นี่คือ Secret <laughs> ไล่กลับบ้านเลยได้ไหม <sighs> ชีวิต ไป เบื่อหน้านายมากเลยเจ้านก คือแบบอะไรเนี่ย มาแล้วมาอีก คือละลายบ้านทิ้งเลยครับ เป็นการละลายตัวที่อยู่ในบ้านทิ้งหมดเลยเนี่ย โอ้โห เฮ้ยชีวิตดวงในเกมนี้ แค่เจอเดินมายังยากเลย แถมต้องเอามาใช้อีก เสียดายเสียดายเอามา เจ้าตราละโลตราละลาใช้ไปให้หมดเลยครับ ไม่ต้องเก็บแล้ว ไม่ต้องเก็บแล้ว
Tralalelo tralala.
<laughs> เงินไม่จำเป็นแล้วตอนนี้ แล้วถ้าเกิดเปิดกับอันนี้นะฮะ มันการันตีว่าเป็น Secret ก็จริงอะแต่ว่า สามพัน Robux มันแพงมาก แพงมากๆ อันนี้ปลัดล็อตมา อืม
Tralalelo tralala.
ตราละเลโลตราละลา เราใส่ไปแล้วสองตัวใช่ไหม อีกสองตัว ตราละเลโลตราละลา มา เผื่อจะเป็น Secret Brainrot God ตัวอื่นก็มีนะ ที่เรายังไม่มี อืม แป๊บหนึ่ง Brainrot God เนี่ย ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็ได้เนี่ย เออ มีตัวใหม่ต้องหลายตัว ออกแต่นก ออกแต่นก อะไรนักหนาก็ไม่รู้ แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ตราละเลโลตราละลาอุตส่าห์สะสมไว้ แต่ก็ต้องใช้ <laughs> เพื่อการนี้ มา โอเค ทั้งหมด หกเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม Brainrot God ให้ สองเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ ล้าน เราทำการเปิดมาดู นี่คือ ขอ Secret ขอ Secret ตัวใหม่ Secret ตัวใหม่ ผมรักเกมนี้มากเลย <laughs> I love this game ไม่เป็นไร ยังเหลืออีกสองตัว เดี๋ยวนะ เอา Secret มาใช้ดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ใช้ไปให้หมดเลย เซ็งมาก เซ็งสุดๆ คือมันน่าจะแบบเลื่อนขั้นได้ไง
Tralalelo tralala.
Brainrot God กลายมาเป็น Secret Mythic กลายมาเป็น Brainrot God มีโอกาสเยอะๆหน่อยอ่ะ โอ้อย่างเค็ม อืม อืม หมดแล้วครับ บ้านยูสุเกะ
Tralalelo tralala.
บ้านเบคอนก็หมด ไม่เหลือ เอาละอ่าเราต้องใช้ อืม Brainrot God อีกตัวไหม ไม่มีแล้วอะ Secret คือเอาไว้ใช้กับ Secret ดีกว่า อย่างนั้นเรา อ่ะเปิดมาตัวหนึ่ง เปิดมาตัวหนึ่ง เราต้องการ Brainrot God ตัวหนึ่ง เปิดมาเลย แปดร้อย Robux อือฮึ เปิดได้ทันทีใช่ไหมเปิดได้เลย ออกมาเป็น ออก้าออก้าออก้า โอ้ มา อือฮึ ไป โอ้โหละลายละลายแบบละลายจริงๆครับ ถ้าออกมาเป็นนกอีกตัวนะ <laughs> ออกมาเป็นนกอีกตัวนี่คือแบบร้องไห้จริงๆรอบนี้ พี่จะใจดำเกินไปแล้ว ใจดำใจดำจริงๆอืม อ่าเจ้านกเจ้านกไปเลยเจ้านก เอาละฮะ Secret หมดบ้าน Brainrot God หมดบ้าน ที่เดินมานี่ก็แทบไม่มี ไม่เหลือเลย อืม แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือเจ้าอ่าเจ้าเสือ ไป อือฮึ โอเคครับ สี่ตัวรอบนี้ คือเป็น Brainrot God ไม่ถึงขั้นเป็น Secret แต่ว่าเป็นตัวใหม่ได้ไหมเอ๊ะหรือว่าตู้นี้มันรวมได้แค่เจ้านก ไม่สิ มา มันน่าจะเป็นตัวอื่นได้มันน่าจะเป็นตัวอื่นได้ Brainrot God เนี่ยไม่น่าจะมีแค่ตัวเดียวมันเกินไปอ่ะ อยากเข้าไปอยู่ในตู้จังเลย <laughs> คลิปนี้จบเร็วครับคลิปนี้จบเร็วไม่ต้องห่วงครับ อยู่ไม่นาน <laughs> รีบมารีบไป เซ็ง อ่ะพลั่วไปแล้วแล้วก็ จะหมึกจะหมึก อือฮึ จะหมึกไปจะหมึก โอ้โห หรือว่ารวมได้แค่ตัวเดียวจริงๆ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อือฮึมันน่าจะกดรวมได้เลยนะเอาตัวเดียวรวมไปเลย อ่าแล้วก็ร่างรวมคือหนึ่ง billion อันนี้คือร้อยล้านอ่ะไป Los Tralaleritos เสียดายมาก ไปอีกแล้ว <laughs> แล้วก็ข้างบนครับผมอ๋อมีอีกตัวนึงนี่ตาเลโลตาลาลา อืมอืมอ่ะเจ้าเต่าเจ้าเต่า อืม หมดบ้านหมดทุกอย่างหมดชีวิตหมด หมดครับผมหมด หมดจริงจัง เอาละ Secret สี่ตัว กับกี่เปอร์เซ็นต์ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับสองร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านและนี่คือ Secret ตัวใหม่แน่นอนเชื่อผม ดูหน้าผมครับ <laughs> โอ้ดวงเกมนี้ไปเลยไป ไปเลย อยากไปไหนก็ไปเลย อ่ะฮะ เข้าไปเลยเข้าไปอยู่ในเครื่องนี้เลยเข้าไป อืม เข้าไปเลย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  อืม อ่าตัวนี้ไปปลาหมึก ไม่เสียดายครับไม่เสียดายไปเลยครับ <laughs> ถ้ามันจะขนาดนี้แล้ว ถ้ามันจะขนาดนี้แล้วนะ มีตั้งหลายตัวคนอื่นเขารวมได้ตัวอื่นมังกรอย่างงี้นี่อะไรเนี่ย อืม ไปลอสตาเลลิโตส อืม มังกรมังกรอย่างงี้เขารวมกันโอ้โห เอาละฮะผมจะใช้ร่างรวมครับ เป็นการเสียสละตัวที่แพงมากแต่อาจจะทำให้เราเพิ่มโชคได้ตัวนี้ <sighs> เสียดายเสียดายมากแต่ว่า อ่ะ โอเค ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ดล้าน และนี่คือ <laughs> และนี่คือ นี่คือ <laughs> เอ๊ รักเกมนี้จังเลยรักเกมนี้จังเลย <laughs> และนี่คือสิ่งน่ามหัศจรรย์ในเกมนี้นะครับทุกคนต้องไม่เชื่อแน่เลยว่าเมื่อกี้ตัวอะไรออกมาเมื่อกี้คือตัวอะไรออกมาเอ่ยเมื่อกี้คือ เมื่อกี้คือนกครับนั่นคือนก เจ้านกโผบินบินไปบินมา <laughs> สิ่งที่เราทำมาตั้งแต่เริ่มเล่นเกมนี้หายไปในตู้นี้หายไปแบบหายไปเลย หายไปแล้วก็หายไปเลย <sighs> มาลอสตาเลลิโตส เหลือตัวตัวนี้ไว้ตัวหนึ่งแล้วกันโกลเด้นเอาไว้เผื่อเก็บเงิน <laughs> เหลือไว้ตัวเดียวจริงๆครับที่เหลือไปหมดทั้งบ้านฮะ ไปหมดทั้งบ้าน สุดท้าย พอแล้ว อืม โอ้โหสุดยอด <sighs> อ่าฝากคลิป member ด้วยนะครับมีคลิปสำหรับ member สำหรับใครที่สมัคร member แล้วนะครับสามารถรับชมคลิปนี้ได้แล้วก็ฝากเสื้อ I'm Noob ด้วยนะครับเสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ noob นะครับ ฝากสองอย่างเลยครับ